ครับผม
แต่ก็คือถ้านอนสองคนน่ะผมอยากแนะนำเป็นตัวดีไลท์
อ่า
เพราะว่ามันสามารถเหลือที่วางของไม่อึดอัดเวลานอนแล้วก็ไม่ต้องเบียด
ครับก็วันนี้อยู่กับนายานะครับ ช่อง SK ทำไปเรื่อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเติมของกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปที่ร้าน Prachinburi Outdoor นะครับก็เดี๋ยวไปเติมของกันหน่อยนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจอกันอีกทีนะครับเดี๋ยวพาไปชมที่ร้าน Outdoor Camping นะครับว่าเราจะไปได้อะไรกันบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปกันนะครับ พอถึงโรงเรียนบ้านหนองเตานะครับก็เตรียมตัวชะลอรถได้เลยนะครับ นะครับก็สังเกตนะครับก็จะเป็น บ้านสีเหลืองนะครับกำแพงสีเหลืองนะครับก็แล้วก็จะมีป้ายนะครับ Prachinburi Outdoor นะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับมาถูก แล้วนะครับมาถูกทางแล้ว นะครับก็จะเป็นด้านนอกก็จะดูเหมือนคล้ายๆเป็นบ้าน คนทั่วไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างครับ ครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาที่ร้าน Prachinburi Outdoor นะครับก็
ครับ
สวัสดีครับพี่ตาครับผมก็เดี๋ยวมาขอคำแนะนำพี่ตาหน่อยครับเดี๋ยวขอฝากไมค์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ได้เลยได้เลย
อ่าเดี๋ยวมาขอ คำแนะนำจากพี่ตะเรื่องมือใหม่ถ้าจะมาแคมปิ้งนะครับพี่ตะถ้าเกิดเอ่อผม
ครับ
จะไปแคมปิ้งเงี้ยถ้าเกิดผมเป็นมือใหม่แล้วผมจะต้องมีอะไรเป็นอันดับแรกเอาขอแบบจำจำกัด
ฮะ ไม่มากใช่ไหม
ใช่งบไม่มากครับขอให้
ผมมองว่าหลักๆก็คงต้องเริ่มที่เต็นท์ก่อนโอ้โอ้
โอ้โทษทีครับ
เริ่มที่เต็นท์ก่อนเนาะ
อ่าใช่ครับพี่
เป็นหลักเลยพอมีเต็นท์แล้วก็เหมือนกับมีบ้านแล้ว
อ่า
มีบ้านแล้วเราค่อยดู option อื่นเสริม อาจจะเป็นโต๊ะเก้าอี้
อ่าครับ
อ่าที่สำคัญรองลงมาอีกก็จะเป็น tarp
อ่า
ที่เอาไว้กางบังกันแดดกันฝน หลักๆก็ความจริงอ่ะมีอยู่ประมาณเนี้ยก็ไปได้แล้วนะ
อ่า ไปได้แล้วอ๋อใช่ครับ
แต่ที่จริงบางคนนี่มีเต็นท์หลังเดียว <laughs> ก็ไปละ
อ่าใช่ครับก็คือเดี๋ยวเอาอย่างผมเองบางครั้งอ่ะผมก็เริ่มจากเต็นท์หลังเดียวนี่แหละแล้วก็ไปกับเพื่อนไปแจมกับเพื่อนเอา
ครับ ครับ
อ่าครับก็ก็อย่างน้อยก็ยังมีที่นอนของเราเองอ่าใช่เพราะตอนนี้เช่าเขาสักสองครั้งจริงๆก็ซื้อเต็นท์ของตัวเองได้ละเพราะว่าไปไปบางที่ก็ใช่
อ่าใช่ อ่าใช่ถ้าคน ถ้าคนเราชอบเที่ยวแนวนี้ก็ผมว่าตัดสินใจซื้อเลย
อ่า ใช่ ครับก็เช่าเขาก็ผมเคยไปเช่าครั้งหนึ่งก็พันเจ็ดพันแปดพร้อมเครื่องน้อนใช่สองครั้งก็ผมก็สามสี่พันอ่ะสมมุติถ้าถ้าเป็นเต็นท์สำหรับมือใหม่พี่จะแนะนำตัวไหนดีครับราคาที่ไม่แรงมาก
โอ อ่ะได้เต็นท์ละ ถ้าไม่แรงมากต้องดูว่าเป็นสไตล์ครอบครัวด้วยไหม
อ่าเป็นสักสักสองคนแล้วก็มีอ่าทริปมอมอไซค์บ้างแล้วก็รถรถ
ถ้าสองคนนะผมจะแนะนำเป็น
รถยนต์เล็กรถเก๋งเล็ก
เป็นไซส์ อย่างนี้ ดูเป็นไซส์สามคนก็ได้
อ่า
เป็นไซส์สามคนซึ่งมันจะทำให้เหลือเราเหลือพื้นที่ถ้าเรานอนสองคนมันจะเหลือพื้นที่สำหรับวางของ
อ๋อเป็นไซส์สามคนกำลังดีใช่ไหมครับ อ๋อ
อ่าฮะส่วนถ้าเป็นแบบสายมอเตอร์ไซค์หรือสายเดินป่าแบบเก็บเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นทางซ้ายมือ
อ่าใช่ก็หลักสองโลสามโลก็กำลังดีนะพี่เนาะ
สามรุ่นทางซ้ายมือเนี่ย อ่าใช่ ราคาก็จะ up ขึ้นมาหน่อย
อ่า
แต่ถ้าเราเริ่มจากตัวเริ่มต้นอย่างตัวธรรมดาที่สามารถไปเที่ยวได้ความจริงจะมีราคา สองพันหกร้อย ด้วยอีกตัวหนึ่งที่เป็นเสาไฟเบอร์
อ๋อ อืม
ในตารางนี้ยังไม่มี แต่ก็คือถ้านอนสองคนอ่ะผมอยากแนะนำเป็นตัวดีไลท์
อ่า
เพราะว่ามันสามารถเหลือที่วางของไม่อึดอัดเวลานอนแล้วก็ไม่ต้องเบียดกันมาก
อืม แล้วก็น้ำหนักไม่ได้ไม่ได้มากเนาะใส่มอไซค์ใส่รถเก๋ง
อ่าใช่ครับ ก็คือราคา
ติดรถไว้ได้เลย
ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณนี้ สามพันสามร้อยแปดสิบถ้าเป็นรุ่นลาสต้าก็ราคาจะย่อมลงมาอีกเพราะว่ามันยังเป็นเสาไฟเบอร์อยู่
อืม อืม โอเคตัวตัวนี้
แต่ก็ได้รับการรับประกันเหมือนกัน
โอเคอ่ะโอเคคราวนี้
ครับ
ขยับมาเรื่องเต็นท์เราได้นะพี่เนาะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละสามโลกว่าแล้วก็ราคาราคาไม่แรงมากเนาะ
ครับ ใช่ อ่าฮะ ใช่ครับ
โอเคคราวนี้พอเรามีเต็นท์ถ้าเกิดว่าเราจะขยับไปอีกนิดนึงถ้าเกิดเป็น อืมชุดพวก โต๊ะเก้าอี้ล่ะพี่ถ้าเกิดว่าอ่าสายไล่เบาหน่อยสักถ้าเกิดไปมอไซค์หรืออะไร
โต๊ะเก้าอี้ อ่าไล่เบาหน่อยก็จะแนะนำเป็นอย่างตัวอย่างตัวนี้
อ่า
เค ทู Speed T นี่ตัวนี้ก็คือราคาเก้าร้อยแปดสิบบาท พับเก็บง่ายเก็บแล้วเล็กก็จะมีสองสีก็คือตัวเป็นสีดำกับ
อืม
ทางนู้นที่เป็นลาย
อ่าเป็น
อลูมิเนียมลายไม้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับใช่
อลูมิเนียมลายไม้เนาะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่วางของระเกะระกะอยู่หน่อยนะ
อ่าน่าจะไม่หนักมากโอ้เบามากครับพี่
เบาเบา
ครับ
ก็เหมาะสำหรับเดินทางสายมอเตอร์ไซค์สามารถมัดท้ายไปได้
อืม อืม โอเค
เก็บเล็ก
คราวนี้เราได้โต๊ะแล้วเนาะก็จะเป็นเก้าเก้าอี้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ เก้าอี้ถ้าน้ำหนักเบาก็จะเป็นรุ่นนี้เลย
อ่าจะเป็นตัวนี้เนาะ
อ่าใช่
ชัดเนาะน้ำหนักเบามากครับก็เบาเบา
เบาเบาเก็บแล้วเล็ก
อ่าซึ่งจริงๆตัวนี้ผมก็ใช้อยู่แหละใช่ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่แต่ก็ก็มาแนะนำเพื่อสนใจ
อืม ง่ายๆพับเก็บง่าย
ใช่ ครับก็
ใส่หลังรถใส่อะไรสะดวก
ใช่ มีเต็นท์โต๊ะเก้าอี้
อ่าใช่
อ่าอันนี้ก็จริงๆก็ก็ก็ถ้าสายมอเตอร์ไซค์ก็ไปแคมป์ได้แล้วเนาะพูดถึงอ่าขาดอีกอย่างหนึ่งพี่ไฟเอาไฟไฟอ่าเดี๋ยวเผื่อไฟแล้วมืดดิ
ใช่ครับ ไฟ ไฟความจริงก็มี เริ่มต้นหลายแบบครับถ้าอย่างของ
อ่า
เค ทู ก็จะเป็นตัวนี้ Moonlight แล้วก็เป็นอย่างทั่วไปก็จะมีลักษณะให้เลือกแบบนี้หลายแบบ
อืม
ขึ้นอยู่ว่าเราแบบงบเรากับ เราจะใช้งานแบบประมาณไหน
อ่า
เราก็เลือกดูตามความเหมาะสม
อ่า
เพราะราคาเริ่มต้นก็หลักร้อยครับ
เออก็จริงๆถ้าจะให้แบบแนะนำก็อาจจะเป็นพวกซาลาเปาใช่มันเล็กมันเล็กแล้วมันก็เขาเรียกมันทนกระแทกทนอะไรได้
เอาเล็กๆอ่าครับพกพาง่าย
ได้ได้อ่าพวกนี้มันอาจจะ เขาเรียก
ได้ได้สวยงามเพิ่มขึ้นมา
ได้ได้สวยงามใช่แต่มันก็พื้นที่ในการบรรทุกหรืออะไรก็
อ่าฮะ ครับ
ก็จะเพิ่มเติมเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เล็กเล็กๆอ่ะโอเคแสงสว่างแล้วคราวนี้สมมุติว่า
ครับ
ถ้าเราแค่แบบ มีชงกาแฟชงมาชงมาม่าใช่คือคือไม่ไม่ไม่ต้องเตรียมอาหารแบบมากอะไรเงี้ยก็
ชงกาแฟทำอาหาร อืม ก็อาจจะเป็นชุดหม้อกับเตาที่เป็นแบบตัวไซส์เล็กๆชุดหม้อก็เป็นเซตไปเลย
อ่า อืมอันนี้ก็ อ่า
ยกเซตก็มีให้ให้เลือกหลายไซส์ก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าไปกันสองสามคน
อืมสองคน
เพียงนี้ก็พอ
สองสองคนก็เซตนี้นะพี่เนาะอ๋อแถม
ใช่ครับเพราะว่าได้หม้อสองใบได้กระทะใบหนึ่งแล้วก็ในในนี้ยังมีภาชนะไว้ใส่
ได้หม้อสองใบ อืม อ่าได้กระทะอ่าใช่นี่ก็หม้อนี้ก็ต้มกาแฟได้แล้วสำหรับต้มน้ำได้สองคนเนาะอ่ะโอเคอืม
อาหารอะไรพวกนี้ได้อีก อ่าใช่ ต้มกาแฟมาม่าอะไรได้
โอเคคราวนี้เราได้ คราวนี้มันมันจะเป็นเซตแบบนี้ไหมพี่มันมันถึงมีมีถุงให้
ใช่ครับมามามาเป็นถุงแบบนี้เลย
อ๋ออันนี้ก็เบาเบาอยู่โอเคคราวนี้เราได้ เครื่อง คราวนี้
หม้อละใช่ไหม
หม้ออะไรเตาเหรอพี่อ่าใช่
เตาก็เนี่ยเริ่มต้นเริ่มต้นอย่างตัวนี้ก็โอ้เราจะเห็นได้ทั่วไปเลยแบบนี้
อ่าใช่ อ่ะ เนาะก็ก็
แบบนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
อ่าก็ก็ดูพอพอพอได้อยู่จริงๆตอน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 ผมเริ่มหัดแคมป์ผมก็อันอันนี้แหละใช่
ครับ อ่าคนเราหลายคนก็จะเริ่มจากตัวอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่เริ่มจากตัวตัวนี้แหละใช่
เพราะตัวนี้ก็เลยก็เลยยังขาดไม่ได้สำหรับคนที่แบบเริ่มต้นเพราะว่า
มันก็ สะดวกอ่ามันก็เล็กเนาะอืม
บางท่านไม่ได้แบบแคมป์แบบว่าจ๋ามากบางทีเขาก็แบบเราไปพักผ่อนนิดๆหน่อยๆอ่าใช่
ใช่ ใช่ ใช่ปีหนึ่งไปสักสองสามครั้งแล้วก็เพื่อนชวนไปไปปาร์ตี้ไป
อ่าใช่ครับ ไม่ได้ลงทุนเยอะก็ใช้แบบธรรมดาแต่ถ้าติดใจอยากเที่ยวแบบนี้เรื่อยๆก็ค่อยอัพระดับ
อ่าใช่ อ่า ค่อยอัพใช่อย่างนี้ก็จริงๆผมก็แก๊สกระป๋องหนึ่งแล้วก็ถ้าก็เฉพาะต้มมาม่านะ สบายใช่ต้มมาม่าชงพวกเอ่อ
สบายครับ โอวัลตินกาแฟได้หมด
โอวัลตินกาแฟสบายเลยอย่างนี้เนาะอย่างนี้ก็ราคาไม่ไม่แรงเนาะหลักร้อย
ไม่แรงครับหลักร้อย
หลักร้อยเหมือนกันโอเคก็ไปแก๊สตามโลตัสหรือที่นี่ก็จะมีแก๊สด้วยใช่ไหมพี่อ่ามีแก๊สกระป๋อง
ใช่อ่าใช่ครับก็มีแก๊สจำหน่ายทั้งแบบเป็นแบบกระป๋องยาวทั้งซาลาเปา
อ่า อ่า ก็มีแก๊สจำหน่ายด้วยมา
หรือเติมไฟแช็กก็มีเหมือนกัน
พูดถึงถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพปุ๊บแล้วจะขึ้นเขาใหญ่แวะมาที่นี่
ฮะ จบผมว่าจบ
กำเงินมาจบ
ได้เลย
ไปได้หมดเลยเนาะก็เออจริงๆแล้วก็ก็มีของครบเนาะพี่เนาะอ่ะสมมุติคราวนี้เราที่เราพูดมากันเมื่อกี้นี้ก็คือจริงๆก็แคมป์ได้แล้วใช่ไหมพี่ก็คราวนี้ก็จะเหลือแค่อุปกรณ์เสริมเล็กน้อยช่วงนี้ช่วงที่
ครับ อ่า
ตัว high high season ก็จะเป็น ฝนต่อหนาวอ่าช่วงช่วงนี้อุปกรณ์ที่ขาด
อ่าฝนต่อหนาวปลายฝนต้นหนาวช่วงนั้นก็คนจะเที่ยวเยอะ
ไม่ได้เลยก็เดี๋ยวผมถามพี่อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องขอความรู้พี่เกี่ยวกับ flysheet หรือบางบางคนเรียก tarp ใช่แต่ส่วนใหญ่ผมจะติดเรียก
อ๋อ tarp อ่า tarp อ่ะยกตัวอย่าง
flysheet
ก็จะเป็นตัวนี้อย่างยกตัวอย่างตัวนี้ก็เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานก็สามเมตรห้าคูณสี่เมตรห้า
อ่า อ่าสามเมตรห้า
มีสมอบกกับเชือกให้
มีสมอบกกับเชือกให้ใช่ไหมครับ
ก็คือ
อืม
ซื้อเสาเพิ่ม
อ่าซื้อเสาเพิ่มก็ของ
ซื้อเสาเพิ่มเสาก็จะเป็นเซตแบบนี้
ของของ เค ทู เองก็มีเสา
อ่าใช่ครับราคา
จำหน่ายอ่า
ราคาเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสาคู่หนึ่ง
ถ้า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 ถามถามผมก็คือเสาจริงๆจากประสบการณ์ตรงผมก็ใช้เสาของตัวนี้แหละ เค ทูแล้วไป
อ่าฮะ
<coughs> เขาเยเที่ยงแล้วก็เสาหักก็จริงๆก็ก็มามาเคลมที่นี่แหละใช่ก็
ครับ เคลมได้เคลมได้ เคลมได้ตลอดครับถ้าตัวนี้
แนะ แนะนำเขาคือถ้าเกิดเรา ค่อนข้างจะใช้ใช้ของที่แบบอ่ามันก็จะอยู่กับเราไปนานแล้วเราซื้อในส่วนของ <coughs> คราวนี้เราได้จริงๆถ้าถามผมว่านี่ครบแล้วนะ
ครบแล้วครับ ที่จริงเริ่มต้นเนี่ยไปประมาณเนี้ยกำลังดีเพื่อที่ไปลองสัมผัสดูก่อนว่าเราแบบเอ้ยเราขาดเหลืออะไรเราผมว่าเราจะรู้หลังจากที่เราไปเที่ยวครั้งแรกนี่แหละ
อืม ใช่ เออ ใช่ครับ
แล้วเราค่อยถึงเอ้ยไอตัวนี้เราน่าใช้นะหรือไปดูเต็นท์ข้างๆว่าเอ้ยเขาใช้อะไร
อ่าเขาใช้อะไรกัน
แล้วเราเอ้ยน่าสนใจนะตัวนี้
อืม
ลองไปหาซื้อมาใช้บ้างผมว่ามันจะได้
อืม
พอไปแล้วมันได้ซึมซับบรรยากาศแล้วเริ่มรู้แล้วเราขาดหรือเหลืออะไร
อ่า อืม
ครับ
ก็ก็ถ้าถ้าถามผมก็เสริมอีกนิดนึงก็คือพวกอุปกรณ์เครื่องเครื่องนอนจริงๆเดี๋ยวเราเรามีอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเราเตรียมมาก่อนก็ได้
ใช่ถ้าเริ่มต้นนะ
พอพอเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งอ่า
ผมผมว่าผมเริ่มต้นใหม่ผมก็ขนไปเลยที่นอนผ้านวม่ที่บ้านนะผมขนไปอย่างนั้นแหละ
ใช อ่า ใช่ใช่มันมัน
แล้วเราค่อยค่อยขยับเอา
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามผมอะผมเคย อ่าซื้อซื้อเลยอะแล้วเราด้วยงบจำกัดเราไปซื้ออย่างไม่ไม่ดีมามันทำให้เรานอนลำบากมากใช้ชีวิตลำบากมากเอาไปซื้ออะไรที่นอนเป่าลมไอ้หลักหกเจ็ดร้อยนอนแล้วปวดหลังมากคือจริงๆเราเอาไอ้
อ่าฮะ อืม
tarp ที่บ้านเราไปที่ที่นอนท็อปอ่าพอยังนอนได้กว่าถ้าเราไปรถยนต์มันก็ยัง
ก็พอนอนได้กว่า อ่าฮะ
อย่างน้อยเราก็ยังเคยนอนอะไรเคยสัมผัสมาแล้วมันจะทำให้เรา
ใช่
ไปแคมป์ได้สะดวกขึ้นแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้พี่มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับก็สำหรับ
ครับ สำหรับการไปแคมป์เหรอผม
สำหรับ เออใช่พี่
ผมว่าอย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าเราได้ลองไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะเราเราถึงจะเริ่มรู้ว่าเราขาดเราเหลืออะไรเพราะงั้นผมมองว่ามีเต็นท์โต๊ะเก้าอี้
เออ อื ม
ท้าไปเท่านี้ผมว่าเพียงพอแล้วบางคนมีไปแค่เต็นท์ก็ยังไปกันได้เพราะงั้นผมว่าไปลองดูสักรอบหนึ่ง
อืม ใช่ ไปลองดูก่อนเนาะเออ
แล้วเดี๋ยวเรารู้แน่นอนว่าเราต้องการอะไรอีก
อ่าแล้วเราจะไปสายสายไหนอ่าแล้ว
ล่ะใช่เราจะมาถ้าเรามาสายนี้เต็มตัวรับรองว่าไม่จบ
อ่า ใช่ครับแล้วก็จะมีเดี๋ยว
ไม่จบไม่สิ้นแน่นอน
เดี๋ยวมีแยกรายรายละเอียดของแต่ละสายไปอีกเยอะไม่ว่าจะเป็น
อ่าใช่ ใช่ครับ
อ่าสายเดินป่าไม่ว่าจะเป็น
สายเดินป่า
อ่ามอมอไซค์เนาะอ่ารถยนต์
มอเตอร์ไซค์สายรถยนต์ car camp
เอา ไปอีก
เยอะแยะไปหมดตอนนี้
ใช่ของเล่นอีกเยอะโอเค
จุกจิกมากของพวกนี้ตอนนี้เริ่มจุกจิกจนแบบเรากำเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วตอนนี้
ใช่ <laughs> โอเคครับก็สำหรับของที่ที่นี่ถ้าเกิดใครจะมาก็สามารถมาเส้น อ่า ปราจีน อ่านครนายก
อ่าใช่ครับ
ถ้าผ่านกรุงเทพผ่านเส้นนี้มาแล้วก็ถ
ครับถ้าขึ้นเขาใหญ่ทางฝั่ง
ึง
Prachinburi ยังไงก็ต้องผ่านเส้นนี้เป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นสามสามเก่า
อ่า
หรือว่าเส้นสุวรรณสอน
อ่า ใช่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจก็มาทางนี้แล้วก็แวะซื้อของเติมเติมของกันได้เลย
ครับ แวะได้เลย ใช่ครับ
ก็อ่าพี่ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอพามาดูทางนี้นิดนึงคือจริงๆที่เนี่ยบางบางครั้งอ่ะจริงๆอ่าของที่หลายๆคนที่มันขาดของเล็กๆพวก
ครับ
เชือกทาร์ปสมอจริงๆอ่ะมันมันอ่าเชือกสมอบกจริงๆจริงๆผมเองก็มีประสบการณ์นี้มันบางบางครั้งอ่ะคือไปตามร้านทั่วไปมันไม่ไม่ได้มีขาย
เชือกสมอบก อ่าครับ
แต่ว่ามันมันไม่ได้ของแพงหรอกแต่ว่ามันค่อนข้างหาหายากเช่นตัวดึงสปริง
ครับ อ่าตัวนึงอันนี้ตัวตัวนี้ไว้สำหรับใช้กับ
อย่างเงี้ย อ่า อ่าอ่า
พื้นที่เป็นระแนงไม้
อ่าตัวใช่เราเราจะไป
อ่าฮะ
ที่มันเป็นแบบแค่ไม้เงี้ยบางครั้งอ่ะพวกเนี้ยมันหายากมาก
อ่าใช่ ครับ
อ่าถ้า
ก็จะถ้าแบบแนวแบบสู้ลมหน่อยอาจจะใช้ส่ปริงมันแบบนี้
ใช อ่าใช่ใช่
ตัวนี้ก็ไว้ขึงกับเชือก ขึงกับเชือกใช้กับสมอบก
ใช่ใช่รอบ รอบรอบรอบที่ที่ผมรอดเขาเยเที่ยงกับตัวนี้แหละด้วย
นอกนั้นก็จะเป็นพวกเชือกสมอบกซึ่งเป็นของของจำเป็นเหมือนกัน
<laughs> อืมใช่ใช่ ใช่ครับนี่เขามี
ของที่ห้ามลืม
ใช่ใช่คืออันนี้ใครลืมใครขาด
มีลูกค้าหลายหลายท่านเลยล่ะที่ลืมแบบว่าแยกไว้อย่างดี
มาเติมได้ <laughs> ใช่ครับ
แยกไว้คนละที่กับเต็นท์
เห็นไหมสามารถมาเติมได้ค้อนอ่ะจริงๆค้อนนี่ ถ้าถามผมสำสำคัญอยู่นะเพราะว่าผมเคยไปใช้ใช้ค้อนไอ้ก่อสร้างแล้วต
อ่าฮะ
แรกๆเลยเมื่อสักสองสามปีแรกใช้ค้อนก่อสร้างแล้วมีปัญหามากเราใช้สมอไปตอกใส่รากไม้แล้วไอ้ค้อนก่อสร้างแล้วเรา
งัดไม่ได้มันงัดยากเพราะว่าฟังก์ชันการงัดของเขามันไม่เหมือนกับการงัด
เออโอ้ ใช่ นี่
สมอบก
เห็นไหมอันนี้ทำมาโดยโดยตรงเลยสำหรับเกาะสมอบกแล้วก็บิดขึ้น
ใช่ ถามว่าช้อนก่อสร้างใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะ
จริงๆค้อนนี่ ใช้ใช้ตอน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 ตอกลงอะได้
<laughs> ใช้ได้
<laughs> แต่ตอนเอาออกนี่ค่อนข้างยากโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวงั้นผมวันนี้ผมน่าจะก็ขอบคุณพี่ตานะครับก็สำหรับ
ครับยินดีครับ
ข้อมูลนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวสำหรับ มีช่องทางอื่นไหมพี่สมมุติถ้าเกิดเขาไม่สะดวกมาที่ร้านเออลืมถาม
ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ได้อ่าทั้งทางหน้าเพจ
อ่า
Shopee Lazada TikTok
โอเคก็เดี๋ยว
ได้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์มาใส่ไว้ใต้วิดีโอให้เผื่อเพื่อนๆอยากเข้ามา
ครับ โอเคครับ
โอเคหรือก็เข้ามาพูดคุยมาปรึกษาข้อมูลมาศึกษาข้อมูลกันได้
ครับ ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ